แถม rate up การันตีก็น้อยกว่าด้วยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับใครที่แบบบอกเซิร์ฟไทยเกลือตู้ไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยผมเถียงนะเอ้ยแต่ตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่าแล้วกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กันในเซิร์ฟ Japan กันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟ Japan กันอีกแล้วนะครับรวมถึงเราก็จะพาเพื่อนๆมาสุ่มด้วยนะครับผมโอเคนะซึ่งตัวละครที่เข้ามาใหม่นะตอนนี้นะครับผมไม่ได้มีกิจกรรมเป็นของตัวเองนะก็มาในกิจกรรมของตัวละครเฮเรนากับตัวละครซาร่านะซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าอาชินะครับผมเป็นตัวละครตำแหน่งยืนหลังสุดนะครับผมธาตุสีปืนกันอีกแล้วนะครับอะไรคือธาตุสีปืนวะธาตุแดงทุกคน <laughs> ซึ่งการมาของอาชิเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่า meta นะตอนนี้ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับแล้วแต่คนชอบตัวละครนั้นๆจริงๆนะครับผมมันแก้ทางไปมาทุกคนแบบบางคนชอบเล่นสีฟ้าบางคนชอบเล่นสีแดงบางคนชอบเล่นสีเขียวเนี่ยมันก็สลับเปลี่ยนไปนะผมแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้งานนะฮะซึ่งตัวละครอาชิมาเนี่ยผมอ่าน skill แล้วรู้สึกว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมเออน่าสนใจเลยแหละ skill แบบเวอร์วังมากๆนะครับผมซึ่งตัวละครอาชินะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาทำอะไรได้บ้างละกันนะฮะอันนี้จะเป็น status หลักของเขานะผมเมื่อห้าดาวนะครับเวลเจ็ดสิบนะครับก็จะประมาณนี้เลยเริ่มที่การโจมตีธรรมดากันก่อนนะครับผมเป็นการโจมตีกายภาพนะครับผมตัวละครตัวนี้นะรวมถึงจะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตให้กับเป้าหมายได้ซึ่งไฟฟ้าช็อตตรงนี้นะครับผมจะเป็นการทะลุโล่ของเป้าหมายได้นั่นเองนะครับผมโอ้โหตัวละครใหม่ของเซิร์ฟ Japan เนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นเอฟเฟกต์ไฟฟ้าช็อตเยอะมากๆอะทุกคนทำให้ไอ้พวกไอ้ปูเนี่ยตก meta แน่นอนนะครับผมคนที่ใส่ปูมาตกตก meta แน่นอนมารูรุตก meta แน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะฮะทะลุโล่แบบนี้น่ารำคาญจุดๆนะครับผม แต่ skill พวกนี้มันจะดีกับไอ้บอสไงทุกคนบอสที่แบบสร้างโล่นะก็น่าสนใจเลยนะครับต่อไป skill ที่สองเขานะผมเป็นการสร้างความเสียหายเดี่ยวนะครับผมเลือกได้แค่ตัวละครตัวหน้าเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีโอกาส stun เป้าหมายนะครับผมสอง turn ด้วยกันคือไม่ได้มีโอกาสหรอกคือ stun แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันโจมตีได้เฉพาะตัวหน้านะครับถ้ามันจะแบบ โอ พี ไปเลยผมรู้สึกว่ามันต้องเลือกเป้าหมายได้ทุกคนแล้วก็โจมตีตัวละครหลังๆให้หมดเลยน่าสนใจเลยฮะ skill นี้นะครับอืมถือว่าก็ยังดีครับเอาไปเล่นในด่านได้ด้วยนะเพราะว่ามี stun นะครับผมสับตัว damage มี stun นี่คือดีมากๆเลยนะรวมถึง skill ที่สามของเขานะครับก็เป็นการโจมตีกายภาพโดนทุกตัวละคร หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสาม damage นะฮะซึ่งตรงนี้จะไม่มี debuff อะไรเลยแล้วก็ไม่มีแจก buff อะไรเลยนะแต่ที่ดีๆสำหรับผมนะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเลยนะครับและผมอยากให้ตัวละคร อาร์ พี Summer เนี่ยเป็นแบบนี้มากๆเลยคือการที่ตัวละครตัวนี้นะครับผมเมื่อเขาเปิดใช้ทักษะนะผมจะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะแจก debuff นะครับผมสำหรับเผาไหม้ให้กับเป้าหมายได้ซึ่ง debuff เผาไหม้ตรงนี้นะผมจะสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเลยนะคือดีมากๆที่ผมบอกอยากให้ อาร์ พี Summer เป็นแบบนี้คืออะไร คือโอกาสออกครับ คือโอกาสของอาพิซัมเมอร์ในเซิร์ฟไทยคือน้อยมากๆนะฮะ ถ้าเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้กำลังดีเลยนะผมกำลังออกแบบง่ายๆอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ก็ไป combo กับ ulti ได้ รวมถึงที่ผมชอบสุดคือเผาไหม้หนึ่ง turn นะครับ แต่ตัวละครเก่าๆนะผมสเตฟานี่ก็จะสอง turn นะครับแอปเปิลปีใหม่ก็จะสาม turn ใช่ไหมเผาไหม้นะฮะ แต่ damage ทำงานแตกต่างกันมากนะครับผม damage ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผม เออ แล้วผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้นี่น่าจะ damage แรงพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู skill กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาสุ่มกันด้วยนะฮะ ซึ่งเขาจะมาคู่กับตัวละครคาเคนนะครับผมมาเป็นปลาหมึกนะครับผมธาตุสีฟ้านะฮะ โอเคจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า skill ของเขาจะเป็นจังไสโอเคผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับการโจมตีของเขานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่ง skill ที่หนึ่งนะฮะจะทำให้เป้าหมายติด debuff ไฟฟ้าช็อตแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ได้ด้วยนะโจมตีไปเลยครับเอ้ยเป็นเราปรับคูณก่อนคูณสองพอเดี๋ยวดูไม่ทันไปครับผมยิงไปตึบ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 เห็นปะมีไฟฟ้าช็อตนะครับแต่อันนี้ดวงเกลือนะครับผมไม่ติดเผาไหม้นะฮะต่อไปอันนี้คือติด stun แน่นอนหนึ่ง turn นะครับผมแต่ถ้าเราอัพการ์ดเป็นขั้นเวลที่สามผมจะทำให้เป้าหมายติด stun ถึงสอง turn เลยนะมาดูครับผมเป็นไงนี่เนี่ยประมาณนี้ผมติด stun แล้วมีเผาไหม้ด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับผมก็จะติดเผาไหม้ด้วยนะครับซึ่งเผาไหม้ตรงนี้เดี๋ยวดูความเสียหายที่ทำไปนะครับ skip ไปเลย ดูนะฮะเป้าหมายจะโดน damage แบบน่าสนใจมากๆฝ่ายตรงข้ามคิวมาก่อนนะครับผมแล้วก็โจมตีมานี่แน่นี่แน่แล้วเรารอดูสังเกตเลยนะครับผมตอนนี้สะท้อนไปนี่ครับผมลดไป เก้าพันสามร้อย damage นะฮะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราโจมตีธรรมดาไปอีกรอบหนึ่ง นี่แน่โอเคครับแล้วก็จะ ulti เลยนะครับซึ่ง ulti ตรงนี้นะครับผมจะทำให้เป้าหมายนะครับมีโอกาสติด debuff เผาไหม้ด้วยแต่น่าจะแรงอยู่ skill นี้ครับถ้ามี buff เยอะๆไปเลยครับผมบึ้มประมาณนี้ครับผมแต่นี่คือดวงเกลือเอ้ยก็ไม่เกลืออยู่นะฮะแล้วติด debuff อยู่นี่ครับผม debuff เผาไหม้นะครับเห็นปะมันก็โอกาสลุ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับก็ไม่ได้แย่เลยไปครับยิงไปหนึ่งทีจบแล้วเอ้ยไม่ตายด้วยว่ะดูเลือดมันดิ <laughs> ยังจะเหลือไว้ทำไม จบแล้วครับผมเห็นปะโดนเผาไหม้ตายซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill ของตัวละครตัวนี้นะซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็ทำให้ meta เล่นได้หลากหลายอยู่นะฮะเพราะว่ามันมีเผาไหม้ที่แบบหนึ่ง turn แล้วก็ระเบิดเลยนะครับผมแถม damage คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอืมก็น่าสนใจอยู่แต่ skill ที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยถ้าเป็น skill หมู่สัก skill หนึ่งก็น่าสนใจมากกว่านี้ละกันนะอืมแต่ก็ตัวละครตัวนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆหรอกเพราะว่าเขามี stun ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันก่อนละกันนะครับผมหนึ่งอันนะฮะก่อนที่เราจะพาเพื่อนไปสุ่มเฮ้ยออกเลยว่ะแมวมาเลยครับทุกคนอย่างนี้ต้องได้ครับผมคาเคนแน่นอนหรือเปล่า โอ้โหแต่คาเคนเป็นธาตุสีฟ้านะครับทุกคนนะ ไม่เป็นไรครับผมแต่ถ้าได้มาก็จะดีมากๆได้หรือเปล่าได้มาหนึ่งตัวนะครับผมมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวอะไรปึ๊บโอ้โหมีแล้วเพื่อน ดี อาร์ เก้าหกสาม นะครับผมข้ามไปเลยจ้ะเรามีแล้วโอ้จะมาทั้งทีก็ไม่มานะโอเคผมเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวละครอาชิกันเลยละกันนะครับผมไปเริ่มที่สิบโรแรกครับผมการันตีเหมือนเดิมนะครับผมสองร้อยการันตีนะครับเพื่อหนึ่งตัวละครนะครับผมไปครับออกไหม ปึ๊บโอเคไม่ได้ครับผม มา ภาวนาครับผมอยากได้จริงๆอย่างที่บอกไปครับโอ้โหแม่งหายไวมากอย่างที่บอกไปทุกคนสองดาวก็จะมีโอกาสสามดาวได้แต่ไม่ใช่กับเราใช่ไหม โอ้โห ตั๋วสุ่มตอนนี้ก็เริ่มหายากนะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นมันไม่ค่อยแจกตั๋วสุ่มแล้วทุกคนกิจกรรมมันเปลี่ยนไปแจกแต้มไปนี่แทนทุกคนเอ้ย แต้มอัพอาวุธส่วนตัวแทนครับแม่งไม่แจกตั๋วสุ่มแล้วมันงกเกิน จี เอ็ม ไม่ได้งกหรอกครับเขาว่าอยากแจกอยู่เหมือนกันแหละแต่ของมันเยอะเกินอะดิกลัวว่าเพื่อนๆแลกแต้มไม่ทันหรือเปล่า ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราเกลือสุดๆ <laughs> โอเคครับผมเริ่มที่หกร้อยเพชรครั้งแรกในการสุ่มนะฮะไปเข้าเนื้อแล้วตอนนี้สามสิบครั้งต้องมาแล้วหรือเปล่าเพื่อน เบอร์ไม่เบอร์เรียบร้อยมาจริงว่ะโอ้โหนี่แหละของจริงครับผมเราต้องดวงดีในเซิร์ฟ Japan ผมเคยบอกไปแล้วขอเลยละกันนะครับผมอาชินะฮะเพื่อปิดคลิปอย่างสวยงามแต่ถ้าไม่ได้ก็จะปิดลำบากหน่อยนะครับผมโอเคครับมาลุ้นกันครับว่าจะได้อาชิหรือเปล่าขอยัดฟังเสียงแบบนุ่มนวล เปิดเสียงไปครับตอนนี้มาแน่ๆครับผมอาชินามุตะสะครับเมคาซิน โอ้มิโคโตะครับทุกคน ไม่เป็นไรครับผมก็ได้มาก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะฮะ <laughs> แต่ตัวละครตัวน้องเขาก็ดีนะครับผมมันเป็นลบ debuff นะฮะตอนนี้ก็ debuff เต็มเลยใน arena เพื่อนๆก็อาจจะใส่น้องเขาไปเล่นในทีมลมก็ได้นะครับผมคู่กับอาจีไอมาเอ้ยมีอาปะจำชื่อไม่ได้แล้วไอมีอาปะที่มันใส่หมวกถือโซ่อะผมจำไม่ค่อยได้นะทุกคนนะแต่ตอนนี้ผมมั่นใจเลยว่าเพชรที่เหลือนะตอนนี้น่าจะไม่มีสามดาวออกมาแล้วเพราะว่ามันสามดาวคงไม่ออกมาทีๆหรอก โอ้ย เศร้าใจจัง อุตส่าห์อยากจะลองเล่นตัวใหม่ๆบ้างนะทุกคนนะ แม่งก็ไม่ได้ทุกคนเอ้ยเสียดายนี่ครับผมอย่างที่บอกไปครับการันตีสองร้อยครั้งนะซึ่งการออกมันก็หนักหนาพอสมควรในการออก โอเคครับไปต่อครับทุกคนรอบที่ห้าสิบ รอบที่ห้าสิ ไปครับเหมือนเดิมครับเราต้องรอเข็มนาฬิกาตรงก่อนปุ๊บเรียบร้อยเฮ้ยมันมีพลิกจริงว่ะมันคือทริคจริงว่ะทุกคนมันต้องแบบลองหมุนนาฬิกาก่อนหรือเปล่ามันคือทริคหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้เป็นทริคจริงๆก็ต้องออกเลยหรือเปล่าครับเพื่อนๆอาชิมาไหมอาชิโอ้โหสองตัวละคร <laughs> สองตัวอย่างนี้ก็หวานหมูดิฮะมาเหอะอาชิอย่าขัดหนีเราไปเลยตัวแรกของอาชิเลยละกัน ปึ๊บอุ้ยเสียงแบบนี้เราไม่มีครับเป็นตัวละครที่เรายังไม่มีแน่นอนครับอย่างนี้ต้องเป็นโอ้โหเจ้าแซ่นี่ครับผมเราเพิ่งพูดถึงตัวละครตัวนี้ไปนะฮะซึ่งเป็นตัวละครเมตานะตอนนี้ด้วย เอามาแก้ทางตัวละครสีฟ้าครับแต่เราไม่ต้องการเท่าไหร่เลยอะโอ้โห มาทำไมวะ แม่งพูดปั๊บมาปั๊บเลยนะฮะ แต่ลังเลตัวละครหนึ่งครับ คือถามจริงๆเถอะ เราจะไม่มีบุญจริงๆหรอ อาชิ เราจะไม่มีบุญกับแกจริงๆหรอ เสียงแบบนี้เป็นท่าสีสีเหลืองๆแบบนี้ต้องใช่แน่นอนครับ ต้องใช่แน่นอนลิซ่าแน่นอนใช่ไหมเฮ้ยโอเคครับแพทริเซียครับ โอเคครับแพทริเซียแน่นอน skip ไปเลยจ้ะ โอเคครับ ตอนนี้สุ่มได้มาสามดาวถึงสามตัวแล้ว แต่นอก rate ถึงสาม โอ้ my god อาชิมึงไปไหนเนี่ยเพื่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อน เหมือนเดิมครับ เราหมุนกันปึ๊บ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 ไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรฮะ มันคงไม่ใช่ทิ้งหรอกมันคงเป็นดวงของเราที่แบบบุญมีแต่กำบัง โอ้ยชีวิต skip ไปเลยครับทุกคนไปกันต่อแบบไวๆแม่งสามตัวนอก rate สามตัวละคร มันเกิดแบบนี้ได้ยังไง ผมอยากรู้สุดๆอ่ะ โอ้โห มันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไง มันเป็นไปได้ด้วยเหรอเพื่อนๆนี่แหละครับ ใครบอกเซิร์ฟไทยไม่ดีนะผมบอกตรงนะเซิร์ฟไทยเนี่ยคือเขาดีมากๆเลยนะครับเขาการันตีให้เราแน่ๆคือตัวละครที่สองเว้ยเออคือเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยก็ได้แน่นอนครับ แต่เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเก็บ rate up ก็ไม่ได้นะครับผมเออในการสองร้อยการันตีก็ไม่ได้อีกต่างหากแถม rate up การันตีก็น้อยกว่าด้วยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับใครที่แบบบอกเซิร์ฟไทยเกลือตู้ไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยผมเถียงนะเอ้ยแต่ตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่าแล้วอันนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่าละเซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่าครับ <laughs> โอ้โหตัวที่สี่ขอร้องคงไม่หลุด rate แล้วใช่ไหมคงไม่หลุด rate แล้วใช่ไหมเพื่อน เพื่อนไม่หลุด rate แล้วใช่ไหมอะมาครับตัวนี้แหละ อาชิแน่นอนครับ คงจะไม่หนีเราไปแล้ว ใช่ไหมนาโมฮะ What What the fuck เออไปกันต่อ ไปกันต่อแม่งเอ้ย ไม่ได้สักที นอก rate up มาสี่ตัวแล้ว ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนี่ก็ได้สองตัวการันตีไปแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้โห น้ำตาจีไล่โอ้เซิร์ฟไทยดีกว่าทุกคนเซิร์ฟไทยดีกว่าแล้วอันนี้ <laughs> อันนี้เราก็ลิ้นสองแฉกไปนิดนึง มาครับผมรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้เสียงแหบไปหมดแล้วตะโกนมากไปหน่อย มาไหมก่อนสุดท้ายบึบไม่มาครับผมเรียบร้อยครับผมเกลือ โอ้โหสี่ตัวไม่ได้เลยครับผมแล้วก็โอ้โหห้าดาว โอ้สองดาวห้าตัวเหรอเพื่อน เยอะไปไหม คงจะมีลุ้นมีลุ้นใช่ไหมสองดาวห้าตัวอย่างนี้ก็ต้องมีลุ้นเมื่อก่อนได้สามดาวเหมือนกัน โอเคครับไม่มีครับ skip ไปเลยจ้า โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่รวมถึงมาสุ่มให้ดูนะ ซึ่งก็เกลือไปถึง สี่ ตัวเลยครับผมนอก rate up ไปหมดเลยนะ อย่างที่บอกไปครับเซิร์ฟไทยดีกว่าครับทุกคน <laughs> และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากเห็นอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.